วันนี้อยู่กับครูหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเย็นนี้เรามีเรียนกันนะคะ เรามีไลฟ์ ทุ่มตรงนะคะ ถึงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะ ได้ยินเสียงกันหรือเปล่า ทุ่มตรงนะคะ ถึงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะ โอเค ทดสอบนะคะ <coughs> แล้วก็ช่วงนี้นะ ส่วนลดพิเศษให้นะคะ ให้สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะคะอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมา ถามกันก่อนนะคะว่า ลูกใครมีปัญหาการเรียนภาษาอังกฤษบ้างนะคะ ใครมีปัญหาการเรียนภาษาอังกฤษบ้างนะคะอ่ะลองอ่ะ มีปัญหากันหรือเปล่านะจ๊ะ ลองดูซิ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวครูหนึ่งจะพูดถึง ทำไมนะคะทำไมนะคะทำไมเอ่อ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่เลยนะคะ มาดูก่อน ฟังเพลงดีกว่า อยากจะอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังเนาะ Uh, good afternoon, everybody. We're going to talk about uh, studying English in Thailand นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนะคะ ปัญหาการเรียนภาษาอังกฤษในเมืองไทย บอกเลยว่านะคะ ปัญหาการเรียนภาษาอังกฤษมีเยอะมากๆเลยนะคะ นะ ใครเชื่อไหมคะว่า เมืองไทยเนี่ย ไม่มีหลักสูตรสอนภาษาอังกฤษเป็นของตัวเอง อันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะคะ หนึ่งเลยนะ เมืองไทยประเทศไทยนะคะ ไม่มี เป็นของตัวเอง ไหนใครเชื่อบ้างว่าประเทศไทยเอง และไอที่เป็นของตัวเองเนี่ย จะต้องเป็นแบบที่ใช้ในระบบนะคะ จะต้องเป็นแบบที่ใช้ในระบบ เป็นหลักสูตรที่คิดขึ้นมาเอง ไม่ใช่การเอามาแปลงหรือแปลจากของต่างประเทศนะ เอ่อ ให้เปรียบเทียบนะคะ เอ่อ การเรียนภาษาอังกฤษ กับวิชาคณิตศาสตร์ การเรียนภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์นะคะ การเรียนภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่แบบเรามีแบบหลักสูตรเป็นของตัวเองนะคะ มีคำจำกัดความนะคะ อย่างเช่นตรีโกณมิตินะ เอ่อ คำจำกัดความหรือคำนิยามนะคะ มี มี มีคำเป็นของตัวเอง มีวิธีการสอน มีลำดับขั้นตอนของการเรียนเนี่ยเป็นของตัวเองนะคะ ขอเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเครื่องก่อน